สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดารานักร้องสาวแสนสวยที่มีชื่อเสียงและมีความสามารถอีกคนหนึ่งของวงการในยุค เก้าสิบ สำหรับดาราสาวสวยคนนี้ก็คือคุณตรีรักษ์ รักการดี ย้อนกลับไปเมื่อสัก สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาคุณตรีรักษ์มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากแต่ปัจจุบันเธอไม่ได้มีผลงานในวงการบันเทิงแล้วนะครับคลิปนี้เรามาตามติดกันว่าตอนนี้เธอทำอะไรเธออยู่ที่ไหนก่อนอื่นขอย้อนประวัติของเธอกันก่อนนะครับตรีรักษ์ รักการดีเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเธอที่ใช้ในวงการมีชื่อเล่นว่าบุ๋มเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยเก้า ปัจจุบันอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปี เรียนจบปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ แล้วก็ยังได้เป็นดาวคณะนิเทศอีกด้วย คุณบุ๋มตรีรักษ์ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดหนุ่มสาวแพรวในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แล้วก็ได้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย หลังจากนั้นคุณบุ๋มตรีรักษ์ก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กับบทบาทสมทบก็คือภาพยนตร์เรื่องพี่เลี้ยงซึ่งก็นำแสดงโดยคุณหนุ่มสันติสุขคุณแหม่มจินตลาสุขพัฒน์ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ซึ่งก็จะมีทั้งหมด หก เรื่องด้วยกันเธอเองก็รับบทเป็นนางเอกนะครับส่วนมากก็จะเป็นหนังผีเป็นหลักเช่นเรื่องบ้านผีปอบหนึ่งอาถรรพ์ตุ๊กแกผีบ้านผีปอบสองเป็นต้น คุณบุ๋มมีผลงานการแสดงภาพยนตร์จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก รวมๆแล้วมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากกว่า ยี่สิบ เรื่อง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เช่นกันคุณบุ๋มตรีรักษ์ก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการละครซึ่งคุณบุ๋มก็ได้รับบทนางเอกก็คือละครเรื่องแม่นาคพระโขนงแสดงคู่กับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทำให้คุณบุ๋มตรีรักษ์มีผลงานละครผลงานการแสดงภาพยนตร์แนวผีหรือแนวสยองขวัญตามมาอีกมากมายหลายเรื่องคุณบุ๋มตรีรักษ์มีผลงานการแสดงละครจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็คือเรื่องกำนันถึกทางช่องสามจากนั้นก็หายไปนานถึง ยี่สิบแปด ปีแล้วก็กลับมารับงานละครอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับละครเรื่องสายรุ้งหลังจากนั้นก็ยังไม่มีผลงานออกมาอีกเลยนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คุณบุ๋มตรีรักษ์ก็ได้ออกอัลบั้มเพลงกับค่ายคีตาเรคคอร์ดแล้วก็มีเพลงที่ได้รับการโปรโมทก็คือเพลงมีแฟนหรือยังจ๊ะด้วยความฮือฮากับการสวมเสื้อเอวลอยโชว์สะดือคู่กับกางเกงขาสั้นซึ่งมีความยาวแค่หนึ่งคืบเท่านั้น จึงทำให้คุณบุ๋มตรีรักติดภาพเซ็กซี่มาตั้งแต่ตอนนั้น คุณบุ๋มตรีรักถือได้ว่าเป็นนางเอกที่มีภาพลักษณ์และผลงานการถ่ายแบบแนวเซ็กซี่ ซึ่งก็ได้รับความฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับในยุคนั้น คุณบุ๋มตรีรักได้ออกจากวงการบันเทิงในขณะที่อายุได้เพียง สามสิบสอง ปีเท่านั้น หลังจากนั้นก็ได้ตัดสินใจไปอยู่ที่สหรัฐ พร้อมกับเรียนต่อด้านการตัดขนสุนัขขนแมว จนได้ใบประกาศนียบัตรวิชาชีพด้านตัดขนสุนัขและแมว แล้วก็เปิดร้านรับตัดขนสุนัขขนแมวที่สหรัฐนานร่วมกว่า ยี่สิบ ปี ปัจจุบันคุณบุ๋มตรีรักก็ได้กลับมาอยู่เมืองไทย แล้วก็ได้ทำธุรกิจที่ตัวเองถนัด ถึงแม้ว่าอายุอานามจะ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วก็ตาม แต่ความสวยของเธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลยสักนิด เผลอๆจะสวยกว่าสมัยสาวๆเสียอีกนะครับ ตอนนี้คุณบุ๋มก็ได้ใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขกับเพื่อนๆ ว่างๆก็พากันเที่ยวพักผ่อน พากันไปทำบุญ ถ้ามีงานในวงการก็ยังคงรับเหมือนเดิม ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามคุณบุ๋มตรีรักได้ที่เพจของเธอนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ